หน้าขาวใสไร้สิว ด้วยสบู่สมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สกัดจากโรดทะนงแดง กู้หน้าพังให้กลับมาปังอีกครั้ง ลดปัญหา สิว ฝ้ากระ จุดด่างดำบนใบหน้า เห็นผลภายใน เจ็ด วัน แบรนด์นี้ที่กี้ไว้ใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่เป็นดอกไม้กำลังบานทั่วทุกทุ่งนาเลยนะครับตามข้างทางก็มีสมุนไพรของเราวันนี้ก็คือต้นดอกจานหรือว่าต้นทองกวาวนะครับวันนี้ไปดูกันเลยว่าทองกวาวมีสรรพคุณอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับดูสิทองกวาวเต็มเลยนะครับคนอีสานก็จะเรียกว่าดอกจานนะครับถ้าช่วงนี้ดอกจานบานก็รู้เลยนะครับว่ากำลังจะก้าวสู่ฤดูร้อนนะครับคุณผู้ชมจะเปลี่ยนฤดูแล้วดอกจานหรือว่าทองกวาวนะครับเป็นทั้งดอกไม้เป็นทั้งสมุนไพรด้วยสรรพคุณของเขานะครับรากทองกวาวจะมีสรรพคุณบำรุงธาตุนะครับแล้วก็รากทองกวาวยังใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยารักษาโรคประสาทได้ดอกทองกวาวนะครับใช้ต้มน้ำดื่มช่วยถอนพิษไข้ได้นะครับแล้วก็ดอกของเขายังช่วยแก้อาการกระหายน้ำได้มีการเอาไปต้มน้ำดื่มเป็นน้ำดอกทองกวาวขายด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ดอกของเขายังช่วยสมานแผลปากเปื่อยได้นะครับแก่นของทองกวาวสามารถใช้ทาแก้อาการปวดฟันได้ดอกใช้หยอดตาแก้อาการตาแดงเจ็บตาปวดตาระคายเคืองตาตามัวตาแฉะตาฟางนะครับแล้วก็ยางของต้นยังช่วยแก้อาการท้องร่วงได้ด้วยใบของทองกวาวยังมีสรรพคุณแก้อาการท้องขึ้นแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อลมในกระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ฝักและใบและเมล็ดยังเอามาต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ขับพิษพยาธิหรือขับพยาธิตัวกลมนะครับใบของเขายังใช้เป็นยาภายในใช้ขับพยาธินะครับแล้วก็ดอกใช้ต้มดื่มเป็นยาขับปัสสาวะแล้วก็ขับริดสีดวงนะครับโดยใช้ใบของเขาเป็นยาแก้ปวดได้เมล็ดยังเอามาบดผสมกับน้ำมะนาวเป็นยาทาบริเวณที่มีผดผื่นแดงอักเสบคันแสบร้อนนะครับแล้วก็ใบยังเอามาตำพอกฝีพอกสิวแก้อาการปวดช่วยถอนพิษได้นะครับนอกจากนี้ดอกของเขายังช่วยแก้พิษฝีได้รากของทองกวาวยังเอามาประคบบริเวณที่เป็นตะคริวได้นะครับและดอกของเขาคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าดีหรือไม่ดีล่ะกินแล้วมันจะช่วยลดกำหนัดนะครับก็คือช่วยสำหรับคนที่มีความต้องการทางเพศสูงมากเกินไปนะจะช่วยลดกำหนัดได้แล้วก็เปลือกของเขาสามารถเอามาทำเป็นสารสกัดหรือว่าเอามาต้มน้ำดื่มจะช่วยเพิ่มขนาดหน้าอกได้นะครับและจะทำให้จำนวนอสุจิลดลงอันนี้ก็คงไม่ดีเนาะสำหรับคุณผู้ชายนะครับก็คงจะเหมาะกับคุณผู้หญิงมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะกิน กินน้ำเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดู ในดอกก็จะมีน้ำหวานนะครับคุณผู้ชม นี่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 มาดู มีน้ำหวานด้วยอันนี้กินได้นะครับน้ำหวานตรงนี้ นะครับ อืม รสหวานมากคุณผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวลงมาให้ดูอีก อ่ะ นี่ตัวนี้ไม่มี บางตัวน้ำหวานเยอะมากเลย และทองกวาวนะครับคุณผู้ชม หลายคนต้องเคยกินนะ หลายคนต้องเคยกิน แล้วก็เคยกินน้ำหวาน แล้วก็ เอามาเป่าเล่นนะครับ วิธีเอามาเป่าง่ายๆเลย อันนี้ก็นอกเหนือสมุนไพรไปแล้ว มีการเอานำดอกทองกวาวนี่แหละครับคุณผู้ชมไปต้มน้ำดื่มนะครับ เป็นสมุนไพร เป็นน้ำทองกวาว แต่คุณผู้ชายก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะกิน คุณผู้หญิงก็กินก็น่าจะดีต่อร่างกายมากกว่า แล้วเอาไส้มันออกนะครับ เอาไส้เหลืองๆออก ไม่ออก เอาเป็นว่านะครับคุณผู้ชม ถ้าใครที่อยากเอาไปลองทานดูนะครับ น้ำดอกทองกวาว สามารถเอาไปต้มน้ำดื่มได้เลยนะครับ ก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมสมุนไพร ถ้าเราจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ